สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง มามาทัวร์กับเจ้า New Holland ทำอะไรปลูกมันบ่ เขาจะปลูกมันเลยคือทำสบายที่ปลูกมัน ทีดีเก้าห้าดีวะ อ๋อ อ๋อ โอ้ทำไมร่องมันกว้างแท้นี่ ทำไมร่องมันกว้างแท้เฮ็ดดีใช่ปะ เอาไปไว้พี่ข้ามร่องตี ไปผิดร่องบ่ ไปผิดร่องตี นั่งจับดีๆเด้อคนนั่งหลัง จับดีๆเด้อ ดีมันคันใหญ่เลยเนาะ เทียดถาดแคบก็บ่เฮ็ดจักสองถาดกว้างๆมาใส่พร้อมกันสองร่องรถ
บ่ได้
บ่ได้เห็นบ่ อันนี้เฮาคือยกร่องกว้างแท้
ล็อก บ่ได้รถไถน้อยครับ ไถน้อยเขา
รถไถ รถไถน้อยเข้าได้เห็นบ่ เอาคันใดยกคันนี่ติ เสียบไม่ลึกเด้อพี่น้องเด้อ คันหยังนี่มันนี่
ครับ
<laughs> เสียบที่เถอะว่ะ เลยเสียบที่ได้หลาย เสียบที่ที่ยังได้หลาย
หลายจะแต่มันหัวหน่อย
หลายเป็นหัวหน่อยเห็นบ่
กันแล้วแต่คนดอก
แปลงเดียวกันว่าแปลงข้างๆนี่
บ่ครับคนละเจ้า
ว่าเจ้าเห็นบ่ เอาดินทั้งนี้คือเป็นดินทรายทั้งหมดคือเป็นขี้หินบ่
เป็นผู้เหรอ
ขนาดผู้น้อยเดียวก็เดียวนี่นี่
อยู่ต่างกันเนาะ
อืม ไปแล้วนี่
ใช่เพิ่นยังครับ
ไหน หินบ่
ดีว่า
จากนี้คือว่าให้เป็นที่วัดมาซั่นได้ล่ะ
สิเฮ็ดวัด
แม่นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอกลับขึ้นมาด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ไม่ใกล้กับทีมงานรถดำเลยนี่นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่นี่เดี๋ยวผมเห็นมองเห็นเดินเดินมา นี่เจ้าคุณปู่ก็อยู่นี่ นี่ ป๋ากัดก็อยู่นี่ มันอากาศไม่ร้อนเลยพี่น้องมันไม่มีแดดด้วยวันนี้บรรยากาศครึ้มๆเลยเดินมาดูพามาดูหน่อย เห็นเขาทำอะไร แต่เขาถ่ายทำให้ดูนะ มามาลูกพี่มา ไม่ช้าเธอเสียบเร็วๆหน่อย เอาแบบงานเหมาไม่ได้ป่ะ อันนี้เป็นงานรายวันได้ทำช้าๆแบบนี้นะ มันมีคันส้มคันนึงนู่นอยู่นู่นข้างล่างดูทำอะไรเด้อ เข้าแปลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มามาลูกพี่มา ใช้คนงานสามคนเด้อ เสียบไม่ทันหมดลูกพี่ มันช้าเลยพี่มันเป็นเดินช้าเนี่ยคนเอาคน ใส่คนเสียบเอานะพี่น้องเรื่องยางสายยังน้อย มันแดนเรื่องมันก็สิคนเสียบว่าท่านเท่านั้นเนาะ น่าจะไม่กัดแนวในนางจนขั้นใหญ่ป่านนี่ปุบ ไปเทละสามร่องเลย แต่ร่องเพิ่นกว้างนี่พี่น้องร่องมันร่องมันเพิ่น ประมาณประมาณเมตรยี่สิบ ความห่างเมตรประมาณยี่สิบ ที ดี เก้าห้า ดี ไม่ใช่เก้าศูนย์เลยเก้าห้า คันใหญ่เลย สี่สูบมั้งตัวนี้ ไม่ต้องวัดด้วยกะอย่างเดียว ไม่กะได้พอดีกันอยู่เลย ทีมงานครอบครัวด้วย อันนี้ไปได้สองร่องไปได้สองร่องลูกค้าเขาเกจะกลับมาตรงนี้เนาะค้ากลับมา
สามหกสี่
อะไรสามหกสี่เลขที่ออกบ่ ทำไมว่างั้นแหละ เลขออกแล้วบ่
เหล็กอ่ะ
อันนี้กลับมาสองร่องนี้เด้อ เดี๋ยวพาไปดูท้องล้อมันฟ้ากัดอยู่นั่นนะ นั่งคอยเทนี่ เอาไปดูนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง อืม อืม จับดีๆเด้อ คนนั่งท้ายจับดีๆเด้อคนนั่งท้ายเด้อ จับดีๆนะ เอาได้มาเขาลองอยู่ประมาณนี้ เราหลบก่อน เอาขึ้นไปคุณเลยหรือพี่ นี่เด้อนี่เด้อ เอาคุณเลยตี ไหนว่าสิเลียนวนแล้วตี ดินเดือนนวลดีเนาะ เดี๋ยวจักตันมาหัน กูไปเด้อ
ห้าพันครับ
จักไรนี่ ถึงสองถึงสองไรบ่
ไล่ กว่าครับบัวครับ
มาถึงสองมันบ่
ตามพระตรงสองไล่กว่า
อ๋อนี่ก็อีกเขาอีกเจ้าหนึ่งติ
งานครับ
ของพี่น้องกันนี่บ่
บัวครับ
เอาขึ้น
ผมขายให้
ปัดกันเด้อ ฮะ
พี่น้องคนขายให้
โอ้ขายให้ อันนี้อันนี้นี่บ่พี่ขายให้แปลงนี่บ่ ตะกี้ตะกี้แปลงนี้ก็แปลงนี้แปลงเดียวกันมันบ่
กี่มันกี่ก็
เนี่ยแปลงเดียวยาวไปถึงเล่นบ่ เพิ่นขายฮอดใส่ฮอดนี่บ่ฮอดเฮาปลูกนี่
ข้างไปเลย
บ่เพิ่นขายเฮาแหมฮอดใส่ฮอดนี่
ขายห้องข้างไปเลย
เพิ่นน่ะยาวไปพุ่นเลย
นั่นครับ
อันยังบ่ปลูกกันสิปลูกคือกันบ่นี่
ปลูกไว้ครับ
อ๋อปลูกไว้
ครับ
ทางอยู่ไสทางตัดไปไส
พูดแล้ว
มองดินขาวๆถึงฝากพ่นไปอีกบ่
ไว้เห็นไหม
โอ้ป้าไว้พุ่นน่ะ
ว่าครับผมข้าวไว้ทั้งไก่ครับ
เขียวๆสุดพุ่นน่ะ
เดี๋ยวสุดเวลาดิ
มันมีมันมีทางเส้นหนึ่งตัดมาอีกติ
ข้างผมมึงตัดประมาณ
แต่ว่ามองฮอดมองเข้าไทยสุดเห็นบ่แปลงยังบ่ปลูกเห็นบ่ ตอนนี้อันนู้นมันนู่นเลยปลูกมัน ปลูกสองอย่าง
มันนั่น แรงมากมันแห้งนะครับด้วยนี่
อืมแห้งๆมันบ่
มันแห้งครับมันแห้งมันแรงครับ
เลยใส่มันเนาะ
เอาไปเฮ็ด เจ้าของเพิ่นขายติ
ไอ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเด้อสิว่ามันขายหรือว่าถวายหรือว่าแนวใดบ่รู้
เจ้าของ เจ้าของที่เพิ่นว่า
ว่าแม่นเบิดได้ล่ะแปลง บ่แม่นฮอดป่าอ้อยพุ่นติ
ครับ
ว่าฮอดพุ่นละพุ่นกกกล้วยไปพุ่นว่าซั่นเด้อ
อืม
อ้อมไปพุ่น ว่ายี่สิบไร่ว่าซั่น
ยี่สิบไร่
แม่น
วัดป่าก็คืออยู่นี่อยู่คือยังสิเฮ็ดวัดอีก
แต่แล้วอันนี้เพิ่นย้ายมาตั้งแต่ว่าย้ายมาแต่ทางสกลพุ่นเด้อ
อืม
คนละคนละศิษย์คนละสำนักกันมั้ง
ครับ
เดี๋ยวแต่นั่นไผมัน ใส่วัดหนึ่งอยู่ไส
ได้ครับ วัดป่า
โอ้นี่
ครับ
มึงคุ้มเหมือนกันนี่
แม่นครับหม่องต้นไม้หลายๆ
อันนี้เพิ่นมาอยากมาอยู่นำกันติ <laughs> สำนักไผสำนักมันเด้อ เด้อปลากัดอยู่นี่เด้อ
เฮ็ดทางว่าซั่นครับ
เนี่ยเฮ็ดทางอ้อม ทางอ้อมก็เทิงๆก็สิถมเฮ็ด กุดเฮ็ดศาลาเฮ็ดหยังไปซั่นตัว
ครับ
โอ้ดินทั้งหมดเป็นหินเนาะทั้งนี้เป็นดินทรายงามๆเนาะ
ฝนตกมากก็กิน
ใคร ใครอยู่เพิ่นขายให้มันก็ยังมีทางมันติดทางอยู่เนาะ มันจึงติดทางทางนี้มันคือจงไว้คือว่าปล่อยให้เบิดโลดซั่น
เพิ่นนั่นแบ่งให้น้องเพิ่นเบิ่งหกไร่สามงานนี่ล่ะ
อืม
มันเลยฮอดนี่ครับ
ไปหดนะกำลังคุยกันเรื่องที่เด้อที่แปลงนี้แกมาซื้อใหม่ยาวๆไปนู่น ตั้งแต่ ไร่ละประมาณห้าหมื่นแต่หลายปีแล้ว สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ มันขี้เกียจเดินตามไม่ใช่ขี้เกียจมันเดินช้ามันเสียเวลาเนาะไปดูเจ้าคุณปู่เราดีกว่า เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เลยกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมันอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้องเลยพามาดูเฉยๆ วิธีเขาจะปลูกมัน ไม่ต้องแบกถุงไม่ต้องอะไรเอารถไถทุกวันนี้ประหยัดแรงงาน นะ สวัสดีครับ